เวลาที่เราพูดถึงเรื่องการค้นพบสิ่งมีชีวิตอะไรต่างดาว หรือว่าที่เราคุ้นๆหูกันในนามของเอเลี่ยนเนี่ยนะครับ หลายๆคนเนี่ยก็มักจะโฟกัสไปยังพวกดาวอังคารหรือว่าดวงจันทร์อะไรก่อนเลยใช่ไหมเพราะว่ากันว่าบนนั้นเนี่ยมันก็ได้มีสิ่งอะไรหลายอย่าง ซึ่งเหมาะสมกับการกำเนิดชีวิตขึ้นมานะครับผมหากแต่ว่า ถ้าใครที่เป็นเนิร์ดในด้านอวกาศ หรือว่าชอบติดตามข่าวอะไรเกี่ยวกับเรื่องนอกโลกหน่อยเนี่ย เราก็อาจจะได้ยินถึงเรื่องราวของการซึ่งพวกเราเนี่ยอาจจะได้ค้นพบสิ่งมีชีวิตบนต่างดาวในอีกไม่ช้าแล้ว แต่ทว่ามันก็จะไม่ใช่บนดาวอังคารหรือว่าบนดวงจันทร์นะ แต่ว่ามันกลับอยู่ไปถึงนู่นเลยครับ บนหนึ่งในดาวบริวารของดาวพฤหัสที่มีนามว่ายูโรปา ซึ่งทำไมอยู่ๆนักวิทยาศาสตร์เขาถึงได้คิดแบบนั้นกันแล้วนักวิทยาศาสตร์เนี่ยได้ไปค้นพบอะไรบนดวงจันทร์ยูโรป้าของดาวพฤหัสมานะครับ เราก็มาฟังกันเลยดีกว่าครับ รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้ หรือว่ารายการสำหรับคนที่ชอบเรื่องราว dark ๆแล้วก็จังไรจากทั่วโลก ที่จะเอามาเล่าให้ฟังกันแทบทุกวันเวลา2ทุ่มเลยนะครับผม โดยเริ่มต้นของไอ้ข่าวดังกล่าวเนี่ยนะครับ มันก็ได้เกิดขึ้นจากโปรเจกต์อันนึงจากการตามล่ามนุษย์ต่างดาวเมื่อไม่นานมานี้เองก็คือเมื่อวันที่ 14 ตุลาคมของปี 2024 นะครับ ซึ่งในขณะที่โลกเรากำลังปวดหัวกับเรื่องยูเครนอิสราเอลอยู่เนี่ย ทางนักวิทยาศาสตร์ของนาซานะครับเขาก็ได้ส่งยานที่มีชื่อว่า Europa Clipper เนี่ยได้ขึ้นไปบนอวกาศครับ เพื่อจะมุ่งไปสู่พระจันทร์ของดาวพฤหัสที่มีนามว่าดาวยูโรปาเลยนะครับ แต่แบบทำไมพวกเขาถึงได้ทำเรื่องบ้าๆแบบนี้ขึ้นมาล่ะ เพราะอันนี้ถ้าหากใครได้รู้เรื่องราวดาวพฤหัสมาจริงๆนะ ซึ่งแอดว่าน่าจะมีน้อยคนเลยที่ได้รู้ แต่เอาเป็นว่านั่นแหละครับ ถ้าหากใครได้ติดตามช่องของเรามานานๆเนี่ย เราก็น่าจะรู้ว่าดาวพฤหัสเนี่ยมันมีความน่ากลัวกันขนาดไหนนะครับผม เพราะว่ามันเนี่ยจะเป็นดาวซึ่งได้ฆ่าทุกสิ่งที่มีชีวิตที่จะเข้าไปใกล้ๆกับมันเลยล่ะ คือแบบเอาจริงๆอย่าว่าแต่สิ่งมีชีวิตเลยดีกว่า คือบางทีแค่สิ่งไม่มีชีวิตได้เข้าไปอยู่ใกล้ๆกับดวงพฤหัสเนี่ยนะครับ ไอ้เจ้าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยก็อาจจะได้รับความซวยเหมือนกันนะ ยกตัวอย่างก็อย่างเช่นในช่วงทศวรรษที่ 1970 เนี่ย มันก็ได้มีภารกิจที่มนุษย์โลกเรานะครับ ได้ส่งยานที่ชื่อว่า Pioneer 10 แล้วก็ตามไปด้วย Voyager 1 Voyager 2 อะไรเนี่ย ขึ้นไปบนอวกาศนะครับผมที่หนึ่งในการโคจรของไอ้ยานอวกาศเหล่านี้มันก็จะมีการไปเฉียดกับดาวพฤหัสด้วย ที่แบบเฉียดนิดเดียวไม่ได้ลงจอดนะแต่แค่นั้นแหละครับ มันก็เพียงพอแล้วกับการซึ่งทำให้ยานอวกาศเหล่านั้นเนี่ยได้เกิดการทำงานผิดปกติขึ้นมานะครับ อย่างเช่นแบบเครื่องไม้เครื่องมือในยานรวน ระบบความจำอะไรของยานเนี่ยเจ๊งบงจนทำให้ไอ้เรื่องที่ได้บันทึกมาก่อนหน้านั้นบางส่วนเนี่ยได้มีการถูกทำลายหายไปนะครับ ซึ่งสาเหตุที่ว่าทำไมอยู่ๆมันถึงได้เกิดเหตุการณ์แปลกประหลาดขึ้นกับพวกไอ้ยานอวกาศแบบนี้เนี่ยเขาก็ว่ากันว่ามันได้เกิดขึ้นจากรังสีแม่เหล็กของดาวพฤหัสเนี่ยแหละครับ ที่มันก็ได้แผ่ออกมาแรงมากเลย ก็คืออันนี้แอดต้องขออธิบายให้เพื่อนๆซึ่งยังไม่รู้จักดาวพฤหัสกันฟังก่อนแล้วกันนะเพื่อจะให้เข้าใจถึงไอ้คำว่ารังสีแม่เหล็กอะไรประมาณนี้ก็คือไอ้ดาวพฤหัสที่เราได้เห็นกันบนท้องฟ้ามันเป็นอะไรกลมๆใหญ่ๆอันนั้นนะแท้ที่จริงแล้วเนี่ยมันจะไม่ใช่ดาวที่มีพื้นดินแข็งๆซึ่งเราลงไปเหยียบได้เหมือนกับพวกดาวโลกดาวอังคารดาวศุกร์อะไรแบบนั้นนะครับผมแต่ว่ามันจะเป็นดาวที่เกิดขึ้นมาจากกลุ่มก้อนก๊าซอะคือเป็นก๊าซต่างๆมากมายเลยมารวมอัดตัวกันจนใหญ่แล้วเราก็เห็นเป็นดาวพฤหัสนะครับผมซึ่งเขาว่ากันว่าไอ้ก๊าซหลักๆที่มันได้อยู่ในดาวพฤหัสกว่า 70-80% เนี่ยนะมันก็จะเป็นไฮโดรเจนกันเลยทีเดียวเนี่ยแหละและด้วยความที่ว่ามวลไฮโดรเจนมันมีเยอะแบบเนี้ยพอมันได้ไปโดนอัดตรงกลางดาวพฤหัสกันเยอะแยะมากใช่ไหมไอไฮโดรเจนเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะแปลสภาพเป็น metallic liquid หรือถ้าจะแปลเป็นไทยก็คือเป็นของเหลวที่มันได้อัดแน่นจนกระทั่งสามารถปล่อยพลังงานแม่เหล็กอะไรออกมาได้นั่นแหละครับผมแล้วไอ้พลังงานสนามแม่เหล็กที่มันได้ปล่อยออกมาเนี่ยมันก็ไม่ใช่แบบเล็กๆขี้ๆนะคือว่ากันว่ามันจะเยอะมากกว่าสนามแม่เหล็กของโลกเราเนี่ยไปถึง 20,000 เท่ากันเลยทีเดียวนะครับผมหรือถ้าจะพูดภาพให้เห็นก็คือถ้าหากว่าเราได้ตามองเห็นพวกสนามแม่เหล็กพวกนี้ที่ได้แผ่ออกมาจากดาวพฤหัสได้นะความกว้างของระยะสนามแม่เหล็กของดาวพฤหัสที่เราจะมองเห็นได้จากบนโลกนะมันจะใหญ่มากกว่าการที่เราได้เห็นดวงจันทร์จากท้องโลกเนี่ยมากไปถึง2เท่านะทั้งที่มันแบบห่างไกลไปกว่าดวงจันทร์มากคือนั่นอ่ะมันใหญ่เยอะขนาดนั้นเลยนะครับซึ่งนั่นแหละด้วยความที่มันได้ใหญ่แล้วก็แรงกล้าขนาดนี้นะครับเพื่อนๆก็คงเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าทำไมพอมันมียานอวกาศซึ่งมนุษย์อะไรได้เคยส่งไปเฉียดแค่เฉียดแค่นั้นนะครับมันก็ได้ทำให้ยานเกิดการรวนได้ แต่เท่านั้นมันก็ยังไม่พอนะครับคือเขาว่ากันว่าไอ้ความโหดของวงโคจรดาวพฤหัสเนี่ยที่นอกจากตัวดาวพฤหัสเองมันจะเป็นคนสร้างแล้วอะมันก็ยังเกิดจากไอ้พวกดาวบริวารต่างๆของมันอย่างเช่นไอ้พระจันทร์ดวงหนึ่งของดาวพฤหัสที่มีนามว่า Io เนี่ยแหละครับผมก็คือเอาจริงๆต้องอธิบายก่อนว่าดาวพฤหัสเนี่ยมันมีดวงจันทร์อยู่หลายดวงมากนะมันไม่ได้มีแบบดวงเดียวเหมือนโลกคือมีมากไปกว่าแบบ90 กว่าดวงกันเลยทีเดียวและหนึ่งในดวงจันทร์นั้นเนี่ยมันก็มีนามว่า Io เนี่ยแหละซึ่งไอ้เจ้า Io เนี่ยมันจะมีลักษณะพิเศษกว่าดวงจันทร์อื่นๆของดาวพฤหัสก็คือมันจะเป็นดวงดาวที่แบบมีภูเขาไฟซึ่งได้ระเบิดอยู่บนนั้นอ่ะแบบเดือดมากเลยคือระเบิดอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับเรียกว่าเป็นดวงจันทร์ที่หัวร้อนที่สุดในระบบสุริยะจักรวาลของเราเลยก็ว่าได้แล้วก็ด้วยความที่ว่ามันได้ระเบิดแรงออกมาแบบนี้บวกกับสนามแม่เหล็กของดาวพฤหัสที่มันได้รุนแรงด้วยนั่นเองนะครับพอมันระเบิดมาเสร็จเนี่ยไอ้ความร้อนต่างๆของภูเขาไฟอ่ะมันก็ได้ถูกดูดออกไปให้วนโคจรรอบดาวพฤหัสกันจนกระทั่งกลายเป็นแบบดาวพฤหัสเนี่ยมีบาเรียความร้อนอยู่รอบๆมันอีกด้วยนะครับซึ่งถามว่าไอ้ความร้อนเนี่ยมันมีความโหดขนาดไหนนะครับเขาก็มีการเปรียบเทียบให้ว่าอย่างนี้ครับก็คือ ถ้าหากว่ามนุษย์เราในวันนี้ได้ส่งยานอวกาศที่มีเทคโนโลยีที่เจ๋งที่สุดมีเครื่องป้องกันอะไรที่แบบแกร่งที่สุดไปวนโคจรรอบดาวพฤหัสไอ้ตรงโคจรที่มันร้อนๆแบบนั้นนะก็ว่ากันว่าไอ้ยานเหล่านั้นน่ะก็จะไม่สามารถอยู่ได้เกิน3เดือนครับคือพอ3เดือนปุ๊บก็โดนเผาไหม้ละลายอะไรกันไปหมดเลยซึ่งเมื่อฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยหลายๆคนที่ตั้งใจฟังก็คงจะคิดแล้วว่าอ้าวแอดแล้วไอ้ที่เราได้เพิ่งส่งยาน Europa Clipper ไปในปลายปี 2024 นั่นน่ะมันจะรอดเหรอแล้วตอนไปโคจรใกล้กับดาวพฤหัสมันจะไม่ได้โดนเผาไหม้อะไรกันหมดเหรอเราก็ต้องบอกว่ามันก็รอดนะครับผมเนื่องจากว่ามนุษย์ของเราเนี่ยก็ได้คิดค้นวิธีการเอาตัวรอดแบบกวนตีนขึ้นมาครับผมก็คืออย่างที่บอกว่าถ้าหากยานเนี่ยมันได้ไปโคจรใกล้ดาวพฤหัสมากกว่า3เดือนมันก็จะไหม้ใช่ไหมดังนั้นก็ไม่ได้ไปโคจรใกล้มันมากกว่า3เดือนสิก็คือเขาจะใช้วิธีแบบไปโคจรแย่ๆนะครับ <laughs> ก็คือวนเข้าไปรอบๆใกล้ๆดาวพฤหัสให้มันไม่ต้องครบเวลาที่แบบยานมันจะเผาไหม้อะไรเสร็จแล้วก็วนหนีวงโคจรมาไปอ้อมโลกหลังจากนั้นก็กลับวงโคจรเข้ามาเก็บข้อมูลอะไรที่ทำแบบนี้ซ้ำๆไปเรื่อยๆจนกระทั่งเขาสามารถเก็บข้อมูลได้ครบนะครับ เอาเป็นว่าไม่งงกันนะนั่นแหละครับผมที่ทีนี้เมื่อเราได้เข้าใจกันแล้วว่าวิธีที่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาจะขึ้นไปสำรวจบนดวงจันทร์ของดาวพฤหัสเขาทำกันยังไงนะครับ เราก็มาต่อกันดีกว่ากับเหตุผลที่ว่าแล้วทำไมกันล่ะเขาถึงเชื่อเป็นตุเป็นตะนักหนาว่าบนดวงจันทร์ของดาวพฤหัสที่มีชื่อว่ายูโรป้าเนี่ยมันน่าจะมีสิ่งมีชีวิตได้อยู่อย่างแน่นอนเพราะเอาจริงๆแล้วถ้าหากใครเคยไปฟังคลิปหนึ่งที่ไอ้ได้พูดเกี่ยวกับดาวเคราะห์หลากหลายดวงในระบบสุริยะของเราซึ่งจำไม่ได้ว่าคลิปไหนนะใครรู้ก็ช่วยเอามาแปะให้ด้วยแล้วกันนั่นแหละครับแอดก็จะได้มีการพูดถึงว่าไอ้พื้นผิวของดวงจันทร์ดาวพฤหัสที่มันมีนามว่ายูโรป้าเนี่ยมันจะร้ายแรงขนาดไหนนะครับผมเนื่องจากว่ามันจะได้รับรังสีจากอวกาศเนี่ยมากกว่าโลกเราเป็นถึง 1,800 เท่ากันทีเดียวเลยนะครับหรือถ้าจะให้เพื่อนๆได้เห็นภาพก็คือถ้าหากเราเอามนุษย์คนหนึ่งอะไปปล่อยไว้บนดวงจันทร์ของดาวพฤหัสนะครับมนุษย์เนี่ยจะสามารถมีชีวิตอยู่ได้บนนั้นแค่3ชั่วโมงเท่านั้นนะครับหลังจากนั้นก็จะม่องไปด้วยรังสีร้ายแรงที่มันได้ถูกแผ่เข้ามานั่นแหละโอ้โหมันร้ายแรงขนาดมนุษย์จะอยู่ไม่ได้แบบนั้นเนี่ยแล้วทำไมกันนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาถึงยังเชื่ออยู่อีกว่ามันจะมีสิ่งมีชีวิตอะไรที่สามารถไปอยู่บนดวงจันทร์ของดาวพฤหัสได้นะครับผมซึ่งคำตอบของเรื่องนี้เนี่ยมันก็อาจจะมาจากความลึกลับที่ได้ซ่อนอยู่ภายใต้เปลือกของดาวยูโรปาหรือว่าดวงจันทร์ของดาวพฤหัสยังไงล่ะครับผมซึ่งไอ้ข้อสังเกตนี้เนี่ยมันก็ได้เกิดขึ้นมาตั้งแต่ครั้นเมื่อยาน Voyager ที่1หรือว่ายานที่แบบเขาเอาไปเฉียดเฉียดดาวพฤหัสในยุคแรกๆนะได้ไปเก็บภาพตัวอย่างของพระจันทร์นี้มาในปี 1979 นะครับนั่นน่ะพอเขาได้ไปเก็บภาพเอาดวงจันทร์ยูโรปานี้มาดูแล้วไปเปรียบเทียบกับดวงจันทร์อื่นๆที่มีอยู่ในระบบสุริยะจักรวาลเรานะครับเขาก็บอกว่ามันจะเป็นดวงจันทร์ที่แบบมีหน้าตาแปลกที่สุดอะก็คืออันนี้ถ้าใครเปิดหน้าจอเนี่ยก็สามารถมองภาพที่แอดแปะเอาไว้ได้นะและเห็นว่ามันจะแตกต่างยังไงนะครับผมแต่ถ้าหากใครที่ไม่ได้เปิดหน้าจอแล้วฟังแอดเล่ากล่อมนอนหลับอยู่เนี่ยก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังก็แล้วกัน ก็คือถ้าหากเราไปดูรูปภาพของดวงจันทร์ดวงอื่นๆในระบบสุริยะจักรวาลเนี่ยเราก็เห็นได้ว่ามันจะมีหลุมอุกกาบาตแบบตุ่มตำตุ่มตำขึ้นมาเยอะๆเลยคือจะเป็นหน้าคนเนี่ยคือจะเป็นหน้าแบบ สิวขึ้นแล้วมีแผลสิวปุปะปุปะอะไรเพียบเลยนะครับผมหากแต่ว่ากลับกันพอเราได้มามองไอ้เจ้าดวงจันทร์ที่มีนามว่ายูโรป้าเนี่ยนะมันจะเป็นหน้าคนแบบใสกิ๊กขาวจั๊วหน้าเจี๊ยะคือเรียบเนียนกันหมดเลยนะครับผมซึ่งนั่นอ่ะมันก็ไม่ได้หมายความว่าบนดวงจันทร์ยูโรป้ามันไม่เคยประสบกับการมีอุกกาบาตอะไรมาพุ่งชนบนดวงจันทร์มันนะมันมีแต่ว่ามันเหมือนจะมีพลังงานพิเศษอะไรบางอย่างบนดวงจันทร์ยูโรป้านั้นน่ะที่สามารถมาลบรอยหลุมอุกกาบาตได้เหมือนครีมทาแก้สิวเลยนะครับแบบทำให้มันเนียนกิ๊กอยู่ตลอดเวลาเลยว่าแต่ไอสิ่งที่ว่านั้นเนี่ยมันคืออะไรล่ะครับผมนั่นแหละนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็ได้ทำการหาคำตอบในเรื่องนี้มากว่านานมากเลยนะครับคือนานเป็นกว่า16ปีนั่นแหละกว่าที่มันจะเริ่มมีเค้าลางอะไรของคำตอบเนี่ยได้โผล่ขึ้นมาบ้างซึ่งเรื่องเนี่ยมันก็ได้เกิดขึ้นเมื่อตอนที่ทางนักวิทยาศาสตร์นะครับเขาได้ส่งยานอีกลำขึ้นไปซึ่งมีนามว่ากาลิเลโอนะครับที่จะมีหน้าที่ในการไปสำรวจดาวพฤหัสกับดวงจันทร์ของมันเนี่ยให้ได้ละเอียดมากขึ้นซึ่งในระหว่างการขึ้นไปสำรวจครั้งนี้เองแหละไอ้เครื่องตรวจสัญญาณแม่เหล็กของยานกาลิเลโอนะครับเขาก็ไปเจอมาว่า ภายใต้หรือว่าภายในของดวงจันทร์ยูโรป้าเนี่ย มันจะมีการตอบสนองอย่างรุนแรงกับแรงสนามแม่เหล็กที่ได้ถูกส่งมาจากตัวดาวพฤหัสด้วยอ่ะหรืออาจจะพูดง่ายๆไม่ต้องอธิบายวิทยาศาสตร์มากเลยก็คือเหมือนกับว่าภายในดวงจันทร์ยูโรป้าเนี่ยนะครับมันจะมีตัวนำไฟฟ้าอะไรอย่างหนึ่งอยู่มากเลยก็เลยทำให้มันเนี่ยได้สามารถรับแรงแม่เหล็กจากดาวพฤหัสเนี่ยได้เยอะมากเลยทีเดียวว่าแต่อะไรกันล่ะมันคือตัวนำไฟฟ้าดังกล่าวนะครับผมเพื่อนๆพอจะทายกันออกไหมเอ่ยคือใบ้ให้ว่าไอ้สิ่งนี้เนี่ยมันก็มีอยู่บนโลกเยอะแยะเหมือนกันที่ถ้าหากเราเอามันไปยุ่งเกี่ยวกับไฟฟ้าอะไรทีเลยเนี่ยงานมันก็จะเข้าทุกทีนะครับซึ่งถ้าหากใครตอบว่าสิ่งเหล่านั้นมันคือน้ำหรือเปล่าก็ต้องตอบว่าเก่งมากนะครับผมคือเขาว่ากันว่าลึกลงไปภายใต้ของเปลือกดวงจันทร์ที่มีนามว่ายูโรป้านี้สักประมาณ10กิโลเมตรนะครับ มันก็น่าจะมีน้ำซึ่งอยู่ในลักษณะของของเหลวอะอยู่บนดวงจันทร์ของดาวพฤหัสกันแบบเพียบเลยนะครับที่ก็ปกคลุมแบบทั่วกันเลยทีเดียวแล้วเหนือน้ำขึ้นไปเนี่ยมันก็จะมีชั้นน้ำแข็งน่ะได้มาปกคลุมอยู่อีกทีหนึ่งนะครับผมซึ่งไอ้น้ำแข็งที่ว่าก็น่าจะเป็นน้ำแข็งเค็มด้วยนะสิซึ่งถามว่าแล้วนักวิทยาศาสตร์เขาได้ไปรู้มายังไงเหรอเขาขึ้นไปบนดวงจันทร์ยูโรป้าแล้วไปเลียน้ำแข็งมาเหรอก็ต้องบอกว่าไม่ใช่นะครับผมคือมันเกิดขึ้นจากการตีความภาพถ่ายของดวงจันทร์ดาวพฤหัสที่เขาได้ไปเก็บมาใหม่ที่เป็นภาพแบบมีรายละเอียดมากขึ้นนะซึ่งถ้าหากเราไปมองดูในภาพนี้เนี่ยเราจะสังเกตเห็นได้ว่ามันจะมีรอยอะไรแตกๆที่เหมือนเป็นรอยแตกๆสีส้มๆน้ำตาลอะไรกันอยู่เพียบเลยใช่ไหม นั่นนะครับผมเขาก็ว่ากันว่าไอ้สิ่งนั้นน่ะมันเป็นตัวบ่งบอกได้อย่างดีว่ามันเป็นเกลือครับผมเนื่องจากว่าพวกเกลือต่างๆเนี่ยมันจะมีปฏิกิริยาแบบพิเศษอย่างหนึ่งพอมันไปโดนพวกรังสีอะไรมากๆนะก็คือมันจะเปลี่ยนตัวมาได้เป็นเกลือไม่ไหม้เป็นสีแบบส้มๆน้ำตาลน้ำตาลแดงๆอะไรประมาณนั้นน่ะเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันจะมีการทดลองที่เขาได้ทำบนโลกมาแล้วก็คือเอาเกลือที่อยู่บนโลกเนี่ยแหละไปทดลองโดนรังสีอะไรก็แล้วมันก็เปลี่ยนสีเป็นเหมือนกับไอ้สีที่มันได้เกิดขึ้นบนดวงจันทร์ของดาวพฤหัสเลยนะครับผมนั่นแหละมันก็เลยอาจจะสรุปได้ว่าอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าเวลาที่มันมีพวกอุกกาบาตอะไรได้ไปพุ่งชนบนดวงจันทร์ของดาวพฤหัสนะครับไอ้อุกกาบาตเนี่ยมันก็ไปพุ่งชนทำให้น้ำแข็งแตกตุ้มเสร็จแล้วพอน้ำแข็งมันแตกตุ้มเสร็จเนี่ยมันก็มีน้ำข้างล่างอ่ะมารวมตัวใหม่กันขึ้นมาจนทำให้ผิวของมันเนี่ยได้เนียนกิ๊กนะครับผมแต่ว่ามันก็ยังมีพวกรอยกงรอยเกลืออะไรอยู่ตามรอยที่มันแตกไปนั่นน่ะ จนทำให้พื้นผิวของดาวพฤหัสนะครับถึงแม้ว่ามันจะเรียบเนียนอะไรกันเนี่ยมันก็จะมีแบบรอยสีน้ำตาลอะไรขึ้นอยู่อย่างที่เราเห็นเนี่ยแหละและทีนี้พอข้างใต้น้ำแข็งนั้นมันมีน้ำอยู่เยอะเนี่ย มันก็จะมีความเป็นไปได้สูงใช่ไหมที่ว่ามันน่าจะมีสิ่งมีชีวิตอะไรได้กำเนิดขึ้นมายังไงล่ะ แต่ทว่าทีนี้มันติดอยู่อย่างหนึ่งครับก็คือนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็มีการถกเถียงกันนะครับว่าแล้วมันจะเป็นไปได้จริงๆเหรอที่น้ำข้างใต้ในดาวยูโรปาหรือว่าดวงจันทร์ของดาวพฤหัสเนี่ยมันจะเป็นน้ำซึ่งมีลักษณะเป็นของเหลวกันหมดเพราะแบบด้วยความที่พื้นผิวข้างบนมันก็เป็นน้ำแข็งซะหมดเสียขนาดนี้แล้วแบบด้วยความที่ดวงจันทร์ของดาวพฤหัสนะมันก็อยู่ไปไกลห่างกว่าโลกมากเลยจนทำให้อุณหภูมิข้างบนมันเนี่ยมีน้อยไปถึงติดลบ160องศาเซลเซียสแล้วแบบนี้มันจะมีน้ำเหลวๆที่ไหนให้สิ่งมีชีวิตเนี่ยได้ก่อกำเนิดตัวขึ้นมาอยู่ข้างใต้ดวงจันทร์ของยูโรป้าล่ะซึ่งคำตอบของคนที่มาหักร้างเรื่องนี้นะครับเขาก็ได้บอกว่าไอการซึ่งดาวเคราะห์อะไรต่างๆเนี่ยจะได้รับความร้อนมามันก็ไม่จำเป็นจะต้องไปรับความร้อนมาจากดวงอาทิตย์อย่างเดียวก็ได้นะครับผมแต่ว่ามันก็อาจจะมีปัจจัยอะไรอย่างอื่นยกตัวอย่างก็อย่างเช่นจากแรงบีบกดอะไรของพวกดาวเคราะห์อื่นๆอย่างเช่นพวกเพื่อนดวงจันทร์ของดาวพฤหัสมันด้วยกันเนี่ยแหละซึ่งอันนี้เนี่ยเขาจะกล่าวถึงดวงจันทร์ของดาวพฤหัสอีก2ดวงที่มีนามว่า Io กับดวงจันทร์ แกนิมีเนี่ยแหละครับผมซึ่งไอ้ดวงจันทร์ทั้งสองเนี่ยมันก็จะเป็นดวงจันทร์ที่โคจรอยู่รอบดาวพฤหัสเหมือนกันนะเพียงแค่ว่าดวงจันทร์ดวงหนึ่งเนี่ยจะโคจรไปลึกกว่าดาวยูโรปาส่วนดวงจันทร์อีกดวงหนึ่งเนี่ยมันก็จะโคจรอยู่ห่างจากดาวยูโรปานะครับผมหรือให้เรานึกภาพแบบว่ามันเป็นแซนด์วิชก็ได้ที่มีดาวยูโรปาเนี่ยอยู่ตรงกลางนะครับเสร็จแล้วมันก็มีไอ้ดวงจันทร์ที่อยู่ทั้งข้างหน้าข้างหลังมาเนี่ยผลัดกันชักเข้าชักออกอุ้ยแต่แล้วทำไมพูดแล้วมันดูจังไรกันแบบนี้ไม่คือมันเป็นอย่างนี้ครับผมก็คือด้วยความที่ไอ้ดวงจันทร์แต่ละตัวเนี่ยมันก็มีแรงดึงดูดของมันใช่ไหมที่มันก็ช่วยกันยื้อยื้ออะไรตนเองนี่แหละและด้วยความที่ไอ้ยูโรป้าเนี่ยมันอยู่ตรงกลางระหว่าง2ดวงจันทร์นี่ไงพอมันโดนดึงไปดึงมาทีไรมันก็จะเกิดการ ย้ายไปของพื้นผิวพวกดวงจันทร์นะครับผมจนทำให้ไอ้พวกแมกมาหรือว่าหินร้อนๆอะไรที่อยู่ข้างใต้ดวงจันทร์ยูโรป้าเนี่ยก็ได้เกิดการเคลื่อนตัวขึ้นมาแล้วบางทีแมกมาก็ผุดตู้มขึ้นไปข้างบนผิวมันบ้างจนทำให้นั่นแหละครับมันก็เลยเกิดความร้อนขึ้นมายังใต้ทะเลลึกๆของดาวยูโรป้านั่นเองเอาเป็นว่าเพื่อนๆพอจะนึกภาพกันออกนะและนั่นแหละครับก็ว่ากันว่าไอ้ความร้อนจากใต้พิภพอันเนี้ยมันก็เป็นตัวที่ได้ไปหล่อให้ไอ้ตัวน้ำที่มันได้อยู่ยังส่วนลึกของยูโรป้าเนี่ยไม่ได้กลายเป็นน้ำแข็งนะครับแต่ว่ากลายเป็นน้ำในลักษณะที่มีของเหลวกันอยู่นั่นเองซึ่งนั่นแหละด้วยความที่น้ำมันเป็นของเหลวบวกกับว่าข้างใต้นะเนี่ยมันก็มีพวกภูเขาไฟเลยที่ก็ได้ทำการปะทุมาอยู่เรื่อยๆเนืองๆใช่ไหมมันก็ยิ่งเพิ่มความเป็นไปได้สูงครับที่มันน่าจะมีสิ่งมีชีวิตอะไรบางอย่างอยู่นะครับผมเพราะอันนี้ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเคยได้ยินเรื่องราวของสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลลึกไปไหมนะครับที่มันจะมีวงจรในการใช้ชีวิตอะไรเนี่ยต่างกับสิ่งมีชีวิตที่ต้องใช้แสงอาทิตย์เลยนะเคยนี้เหมือนแอดเคยอธิบายไปแล้วในคลิปเรื่องที่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากโลกของเราเนี่ยอยู่ๆดวงอาทิตย์ได้หายไปนะครับผมแต่ถ้าเพื่อนๆยังไม่เคยฟังคลิปนั้นก็ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าบนโลกของเราเนี่ยนะครับมันจะมีวงจรการใช้ชีวิตของสิ่งมีชีวิตน่ะอยู่2แบบครับก็คือวงจรแบบที่เราข้างบนโลกได้ใช้กันก็คือพึ่งห่วงโซ่อาหารจากจุดแรกที่เป็นพืชอ่ะที่มันก็ได้สังเคราะห์แสงมาแล้วมันก็กลายเป็นอาหารของพวกสัตว์กินพืชสัตว์กินเนื้ออะไรกันต่อใช่ไหมกับ2ครับพวกวงจรของสิ่งมีชีวิตที่มันไม่จำเป็นต้องใช้แสงอาทิตย์ในการดำรงชีวิตซึ่ง ไอ้ต้นห่วงโซ่อาหารของวงจรชีวิตนี้นะครับมันก็จะเกิดขึ้นมาจากไอ้พวกสิ่งมีชีวิตอะไรใต้ทะเลลึกนะครับที่มันก็จะไปดูดเอาเคมีหรือพวกแก๊สแร่ธาตุอะไรต่างๆจากใต้ผืนโลกเนี่ยมาสังเคราะห์เป็นอาหารแทนแสงจากพระอาทิตย์นะครับผมและนั่นแหละเมื่อตัวมันได้สังเคราะห์อาหารอะไรแบบนี้ได้ใช่ไหมมันก็ตกเป็นอาหารของพวกสัตว์กินพืชสัตว์กินเนื้อใต้น้ำทะเลลึกอะไรกันต่อและนั่นแหละพอมันได้มีวงจรแบบนี้ขึ้นมาการใช้ชีวิตอยู่ยังโลกใต้ทะเลหรือใต้น้ำลึกที่มันไม่ได้มีแสงอาทิตย์อะไรเลยเนี่ยมันก็เป็นไปได้นะครับผมซึ่งนั่นแหละเขาก็มีการนำเอาวงจรการใช้ชีวิตใต้ทะเลแบบเนี้ยไปเปรียบเทียบอยู่กับบนดวงจันทร์ของดาวพฤหัสนะครับว่าอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่ามันจะมีสิ่งมีชีวิตที่ได้กำเนิดขึ้นมาบนใต้ท้องทะเลของดาวพฤหัสเนี่ยแล้วมันก็มาใช้วงจรในการดำรงชีวิตเหมือนกับที่มันได้เกิดขึ้นยังใต้ทะเลของโลกเราเนี่ยแหละซึ่งถ้าหากเราเอาเรื่องนี้เนี่ยไปเจือสมกับเรื่องราวของอายุดวงจันทร์ยูโรปาที่ได้เป็นดวงจันทร์ของดาวพฤหัสที่เขาว่ากันว่ามันน่าจะมีไม่ต่ำกว่า40ล้านกว่าปีเนี่ยนะมันก็ยิ่งมีความเป็นไปได้สูงครับที่มันจะเป็นระยะเวลาซึ่งจะมีสิ่งมีชีวิตอะไรบางอย่างเนี่ยได้กำเนิดแล้วก็วิวัฒนาการขึ้นมาซึ่งไอสิ่งมีชีวิตที่ว่าเนี่ยนะถึงแม้มันอาจจะยังไม่ใช่แบบเป็นพวกปลาตัวใหญ่ๆอะไรเหมือนพวกปลาซิวปลาสร้อยปลาฉลามอะไรเลยแต่มันอาจจะเป็นการกำเนิดแค่พวกแพลงก์ตอนหรือว่าสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวอะไรนั่นนะอยู่ข้างใต้น้ำแข็งของดาวพฤหัสก็ได้นะครับและนั่นแหละครับมันก็เลยเป็นจุดประสงค์อย่างหนึ่งเลยของการที่ทางองค์กรนาซาเนี่ยเขาได้ส่งยานอวกาศที่มีชื่อว่า Europa Clipper เนี่ยขึ้นไปเพื่อสำรวจในครั้งนี้นะครับผมซึ่งว่ากันว่ากว่าที่ไอยานอวกาศอันเนี้ยมันจะไปถึงไอดวงจันทร์ยูโรป้าได้นะพวกเราก็ต้องรอกันอีกนิดหน่อยนะครับคือประมาณสัก 5-6 ปีกันเลยทีเดียวน่าจะแบบ 2030 หรือ 2031 เนี่ยแหละยานก็น่าจะไปวนถึงยูโรป้าได้นะครับผมและถ้าถึงตอนนั้นแล้วมันมีอัปเดตอะไรกันหรือว่าเขาไปเจอสิ่งมีชีวิตอะไรอยู่บนดวงจันทร์ของดาวพฤหัสมาได้เนี่ยแอดจะเอามาเล่ากันให้เพื่อนๆได้ฟังอีกทีนะครับผมแต่ตอนนี้ถ้าหากใครสนใจเรื่องราวแปลกๆอื่นๆเกี่ยวกับอวกาศอย่างเช่นแบบว่าทำไมคนเขาถึงเคยเชื่อกันว่าบนดาวศุกร์น่าจะมีสิ่งมีชีวิตอะไรอยู่หรือว่าภายในหลุมดำเนี่ยมันจะมีอะไรอยู่นะครับผมเราก็สามารถกดไปฟังได้ที่ลิงก์ด้านล่างเด้อหรือถ้าหากใครมีเรื่องอะไรจะแนะนำเนี่ยก็สามารถเม้นมาได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมและวันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละเด้อ บ๊ายบาย